สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวหนองหมื่นถ่านค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดกำลังน้ำยาข้าวปุ้นเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นค่ะ น้ำยาลาวบ้านเราค่ะ กำลังเดือด ว่าสิเฮ็ดน้อยน้อยเดะค่ะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาหมู่เจ้าเบิ่ง <laughs> หม้อกำลังเดือดค่ะ เอาไอ้นี่มันออกก่อน ฟองมัน เฮ็ดง่ายง่ายค่ะ บ่ยากจักเม็ด ตั้งบักพริกก็ตำโคโลเคเลจั่งซี้ล่ะค่ะ ใส่ เป็นน้ำยาปลากระป๋องค่ะ ใส่ลูกชิ้น ไผสิมากินนำสาวหนองหมื่นถ่านเด้อค่ะ วันหยุดก็เฮ็ดเมนูที่กินได้ยาวยาวเนาะ <laughs> ขี้คร้านลงไปข้างล่าง เฮ็ดแบบง่ายง่ายง่ายที่สุดค่ะ สาวหนองหมื่นถ่านเฮ็ดง่ายอยู่ง่ายกินง่ายค่ะ บ่ได้แบบ เลิศหรู เลิศหรูอิหยังเลย หนูน่ะหนูเป็นคนกินง่าย ตำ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 ใส่ ถ้ามีกระชายแล้วมันก็ กระชายก็คือมีกระชายเนาะ มีกระชายแล้วมันก็สิได้รสชาติของ อ่า ทางบ้านเราพอดีเดะค่ะ แค่มีกระชายเนาะ กำลังขึ้น มื้อนี้ก็คือสิได้กินหมดมื้อล่ะคือ ขอให้มีกระชายมันสิได้รสชาติ ของน้ำยาป่าบ้านเราเนาะ เฮ็ดแบบง่ายง่ายค่ะ ใส่ปลากระป๋องนำ ซิมเบิ่งก่อน กำลังเดือดแต่ข้อยซิมแล้ว <laughs> ฟดละ ไอกำลังขึ้น สุดยอดเลยบ่ค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายค่ะ บ่ต้องมีหยังหลายดอก เฮ็ดกินเองก็ได้แซ่บดี เอาถ้วยมาเด้อผู้ใดก็ได้ <laughs> กำลังเดือดบุ๊บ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  น้ำยาขนมจีน ใส่ปลากระป๋องค่ะ ใส่เครื่องเคียงหลายหลายเอา ใส่หอมแดง ใส่กระชายหลายหลายเอา ก็สิได้รสชาติ ปรุงแหน่ยามเจ้าของกินเนาะ ผู้ใดมักเผ็ดมักบ่เผ็ดก็ปรุงรสลงไป มาเด้อค่ะเด้อ มากินนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ